ครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อ๋อคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปชุดสองตัวบนสามตัวบนงวดประจำวันที่สิบหกกันยาปีหกหกให้ได้รับชมกันเนาะก็จะออก เอ่อวันเสาร์อ่าออกวันเสาร์ คลิปก่อนหน้านั้นผมวิเคราะห์สถิติหวย งวดวันที่สิบหกกันยาให้ดูก็จับชุด สามตัวบนให้เรียบร้อยอ่าแล้วรอบนี้เราก็มาสรุปให้มันน้อยลงเนาะ อ่า สรุป ก่อนอื่นก็มาสรุปชุดสองตัวบนกันก่อน ชุดสองตัวบนรอบนี้ผมก็จะจัดให้แบบเดิมแบบที่ สรุปให้งวดที่แล้วก็จะมี ชุดเต็มสิบหกชุดแล้วก็มีชุดรองลงไปอีกแล้วก็จะมีชุดเน้นวัดใจชุดสามตัวบนเน้นร้อยอะไร เน้นหลักร้อยด้วยโอเคก็เหมือนรอบ งวดก่อนหน้านั้นที่สรุปให้อ่า ก็จะเข้าที่สี่แปดเจ็ดรอบนั้นรอบนี้ก็ มาดูสองตัวบนกันก่อนสิบหกชุดเต็ม ที่ จับชุดแล้วมันเดินดี อ่าไม่น่าพลาดเน้นเน้น เอ่อเน้นตรงรองตัวกลับรอบที่ผ่านมามาตัวกลับ แต่ว่ารอบนี้มองดูน่าจะมาที่ เอ่อ น่าจะมาที่ตรงมากกว่าก็จะมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง มีเลขเบิ้ลนะครับ เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ <laughs> ถ้ามาศูนย์ศูนย์นี่ หาตึมเลยนะ <laughs> เอออันนี้คือสิบหกชุด ที่คิดว่าน่าจะมาจริงๆอยู่ในนี้แน่ แต่ถ้าให้สรุปลงมาเหลือน้อยชุดลงผมจัดให้หกชุด ที่น่ามอง ซึ่งมันจะไปตรงกับ ไปเข้ากับสูตรอะไรนะสูตร แต้มรวมหรือเปล่า สูตรแต้มรวมของผมอยู่ไหนเอ่ย หาชุดแต้มรวม เออแล้วไปไว้ไหนอะชุดแต้มรวม แอดหาชุดแต้มรวมไม่เจอ อืม ไม่รู้ว่าลงไว้ใบไหนนะก็ต้องขออภัยจริงๆแต้มรวมรอบนี้ แต้มรวมรอบนี้มี <coughs> มีสูตรที่ผม เน้นให้ก็คือห้าหกเจ็ดแปดนะแต้มห้าแต้มหก แต้มเจ็ดแต้มแปด แต่หนึ่งสองสามอีกสูตรหนึ่งเขาได้หนึ่งสองสามซึ่งมันไม่ชนรอบนี้แต้มรวมไม่ชนก็เลยน่าจะสรุปจากชุดเด่นมากกว่า ถ้าเอาชุดเน้นแต้มรวมห้าหกเจ็ดแปดมาตัดออกเนอมา ตัดจากสิบหกชุดนะนี่เอาแต้มรวมห้าหกเจ็ดแปดนะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่เข้านะ ก็จะมีแต้มอะไรเจ็ดเก้าคือแต้มหกเจ็ดศูนย์คือแต้มเจ็ดเจ็ดหนึ่งคือแต้มแปดห้าหกเจ็ดแปด อ่ะก็จะมี สามตัวนี้เข้ามา แปดเก้าคือแต้มเจ็ดแปดศูนย์แต้มแปดอ่ะก็จะเหลือแค่แปดเก้ากับแปดศูนย์ถ้าแปดนะ ถ้าเลขเก้าก็จะมีเก้าเก้าตัวเดียวก็คือเข้าแต้มแปด เก้าเก้าตัวเดียว ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองไม่เข้าในชุดแต้มรวมห้าหกเจ็ดแปด ล่างนี้ไม่มีเลย อ่าแถวนี้จะมีแค่เก้าเก้า อันนี้คือวิเคราะห์จากแต้มรวมห้าหกเจ็ดแปดที่ผมอยากให้วางห้าหกเจ็ดแปดไว้ อ่าแถวนี้จะเหลือแค่สองแปดเก้าแปดศูนย์ แถวนี้เหลือสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองไม่อยู่ในแต้มรวมคือแต้มรวมเก้าไม่มีเลย อ่า แล้วก็นำสูตรนี้มา วิเคราะห์ ด้วย เนาะก็ รอบนี้เขาชนกันที่เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้ารอบที่แล้วแปดเก้าหนึ่ง เข้าที่เลขแปดรอบนี้เจ็ดศูนย์เก้าต้องมีมา อ่าแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เข้าชนก็คือสูตรเน้นหน่วยบน ชนแล้วมา คือเขาชนแค่ตัวเดียวอ่ะผมก็ต้องให้เครดิตเขาอ่ะ เออเขาเขาเดินมาทั้ง สี่ห้างวดแล้วนะสามสี่ห้างวดงวดที่ผ่านมาสี่หกเจ็ดเนาะวันนี้ชนศูนย์ตัวเดียวผมก็ต้อง จัดชุดเลขศูนย์ให้เน้นเลยเน้นเลยเจ็ดศูนย์ที่ผมจับไว้ก็คือสองสูตรนี้ถ้ามาจับกันเนาะ รอบที่แล้วมันเหลือหกชุดหรือเก้าชุดนี่แหละ รอบที่นี้รอบนี้ผมก็จับให้เหลือสามชุด <laughs> เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยนะเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์มียังด้วยนะ แต่ว่าถ้าตัดแต้มรวมออกนะก็จะเหลือเจ็ดศูนย์ตัวเดียวเก้าศูนย์นี่ เก้าศูนย์นี่จะเป็นแต้มเก้าศูนย์ศูนย์แต้มศูนย์ไม่มีนะ เออแล้วก็สูตรนี้เด่นบนสองตัวมาตัว หกเจ็ดเก้าอ่ะยังเด่นมากเลยครับเจ็ด อันนี้มีเก้ามีศูนย์อีกแล้วเก้าก็ยังมาดีนะแต่ว่า เก้าถ้าจะมาจะมาอะไรอ่ะ อ่ะสูตรก่อนหน้านั้นสองตัวบนสิบหน่วยบนต้องมีมาก็คือเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดชนเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นที่เลข โอ้คือเลขเจ็ดแล้วมั้งเนี่ยเจ็ดก็น่าจะยังเด่นอยู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นแอดสรุปให้ชุดหกชุดที่คิดว่าน่าจะ เด่น น่าจะเด่นที่อ่าหกชุดนี้ก็จะมีเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าอันนี้เข้าแต้มรวมนะเจ็ดเก้าแต้มหกเจ็ดศูนย์แต้มเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต้มแปดเก้าเก้าแต้มแปด เก้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์นะนั้นผมนำมาจากสูตรนี้ ก็คือนำมาให้ ให้เอ่อให้ดูด้วยก็คือเก้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์มันมีก็เลย เน้นให้ในชุดหกชุดหกชุดก็คือเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์จับมาด้วยแต่ถ้าสี่ชุดผมตัดเหลือแล้ว ตัดให้เหลือน้อยชุดแล้วก็จะเหลือเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าเก้าอันนี้คือสี่ชุด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าเก้า สี่ชุด ที่น่ามอง รอบนี้เน้นเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าเก้า เข้าแต้มหมดเลย อันนี้แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มแปด แต่ถ้าวัดใจชุดเดียววัดใจชุดเดียว คือรอบนี้วัดใจชุดเดียวรอบที่แล้วผมให้ตั้งสามชุดนะรอบนี้มันเหลือแค่ชุดเดียวก็คือเจ็ดศูนย์เพราะอะไร เจ็ดศูนย์เพราะอะไรเพราะเอ่อ ทำไมต้องเจ็ดศูนย์ เพราะเจ็ดศูนย์มันคือ สูตรนี้ได้ศูนย์ตัวเดียวเออ สูตรนี้ได้ศูนย์ตัวเดียวแล้วก็จะมี สูตรไหนอีก สูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์ ทำไมไม่ให้เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็คือเขาแต้มอะไร เจ็ดเก้าแต้มหก อันนี้ก็คือ นี่ เจ็ดกับแปด แต่สูตรนี้ผมคิดว่าน่าจะมาหลักสิบเพราะว่าผมเน้นหลักสิบหลักสิบรอบนี้มันมีห้าหกเจ็ดแปดเก้านะไม่มีเลขศูนย์นะเลขศูนย์ผมปัดไปอยู่หลักหน่วยเลย อ่าเน้นสิบก็คือ สูตรหลักสิบอ่ะเขาเดินมาดีช่วงนี้ยังไม่สะดุดห้าหกเจ็ดงวดห้าหกเจ็ดแปดเก้ารอบนี้ก็จะมีเด่นก็คือเจ็ดกับเก้าเพราะว่าเลขศูนย์ไม่มีในหลักสิบ เลขศูนย์ไม่มีในหลักสิบ สูตรอื่นมันต้องมีเจ็ดกับแปด แล้วไม่มีเก้ามาร่วมด้วยผมเลยตัดเลขเก้าศูนย์ออกไปแล้วก็เก้าศูนย์เขาไม่เข้าแต้มด้วยเนาะ เออ เจ็ดเก้าเป็นไปได้ไหมเจ็ดเก้ามันไม่เข้ากับสูตรนี้อ่ะ จริงเนี่ยมันไม่เข้ากับสูตรนี้ ถ้าเจ็ดเก้าถ้าศูนย์เอ่อตัวชนสูตรนี้มานะมันก็จะเหลือแค่เจ็ดศูนย์แหละที่น่ามองที่สุดแล้ว เจ็ดศูนย์น่ามองมากเลย ผมวัดใจให้ชุดเดียวก็แล้วแล้วกันเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ส่วนหลักร้อยนะหลักร้อยผม ขอนำสูตรนี้มาให้ดู ก็เป็นงวด เอ่อ เป็นสถิติหวย งวดสิบหกกันยาที่ลงให้ก่อนหน้านั้นเนาะ ก็ นี่ที่ได้เนี่ยชุดสามตัวโต๊ดสามตัวเต็งสามตัวโต๊ดเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้ อ่ะถ้าผมจับศูนย์มาศูนย์มาแล้วหลักหนึ่งนะศูนย์ผมให้เด่นแล้วนะสิบหน่วยนะอันนี้ก็คือเด่นสิบหน่วยนะสามงวดหลังเข้ามาที่สิบหน่วยเห็นปะ สามอันนี้ห้า อันนี้ศูนย์ รอบนี้คือศูนย์กับหนึ่งผมคิดว่าน่าจะมาสิบหน่วยแน่ๆศูนย์กับหนึ่งก็ไปชนกับสูตรนั้นที่ได้ศูนย์ตัวเดียวด้วยศูนย์ตัวเดียว อ่า แล้วสองสูตรนี้มันไม่ชนกันนี่สามสูตรไม่ชนกันเลยมันจับชุดได้จริงๆเจ็ดแปดเก้านี่มีมีเลขเจ็ดที่ชนเก้าชน อันนี้สองสามสี่ สูตรนี้ไม่มีในสิบหน่วยของผมเลยสองสามสี่ สองสามสี่ไม่มีเด่นในสิบหน่วยผมจะวางไปที่หลักร้อย นะผมวางสองสามสี่ ไปที่หลักร้อยหลักร้อยผมเอามาจากสูตรนี้ก็แล้วกัน เห็นปะโอเค หลักร้อยขอวางไปที่ สอง สาม สี่อ่ะ งวดที่แล้วได้สองตัวคือสี่กับห้าแต่รอบนี้ได้สองสามสี่ สองสามสี่ไม่สามารถตัดตัวไหนทิ้งได้เลยเด่นมากเลยนะสองสามสี่คิดว่าน่าจะมาคู่กับเจ็ดได้ อ่าถ้ามันนำมาจับชุดนี้ที่ผมวัดใจให้ชุดเดียวนะ หรือถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบเจ็ดเออสี่ชุดนี้ ก็นำสองสามสี่มาจับได้นะ แต่ถ้าชอบชุดวัดใจชุดเดียวที่แอดจัดให้ก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็จะได้ชุดนี้ สามตัวบนเต็งโต๊ดรอบนี้แอดจัดให้ อ่ะสามชุด สองสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์ สองสามศูนย์สองเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ อ่ะก็ หลังจากที่คัดจากสูตรนี้แล้วนะ เออสูตรนี้ที่ผมบอกว่าถ้าศูนย์ถ้าศูนย์มาก็จะมีศูนย์เด่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าชุดนี้เนาะ อ่ะอันนี้เก้าชุด ถ้าศูนย์มาจริงๆนะก็อยู่ในนี้ ก็มาตัดแล้วก็เหลือมีสองเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ที่เด่นที่สุด เลขเจ็ดรอบนี้ จะเดินต่อไหม เออเดินต่อหรือเปล่า สังเกตว่าถ้าห้ามาหลักแสนทีไร ห้ามาหลักแสนทีไรต้องมีเลข ต้องมีเลขอะไรต้องมีเลขศูนย์นะผมคิดว่านะ เฮ้ยแต่ก็แปลกนะ แปลกไหม ที่แปลกเพราะอะไร ที่แปลกก็คือเลขออกวันเสาร์งวดวันที่หนึ่งเจ็ดหกหก เขาคือเก้า สองสองหกศูนย์ห้ามีเก้านะ เอา แล้ว สิบหกเก้าเดือนหกห้าก็คือจะหาตัวเด่นของวันที่สิบหกเดือนเก้าปีหกหกนะ หลักแสน หลักแสนเขาคือเลขเก้าเหมือนกันนะเก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามเออ อ่ะแล้วสถิติหวยรอบที่ผ่านมารอบงวดเมื่อกี้วันที่หนึ่งเดือนกันยานะเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดนะ มีเก้าด้วยเออสาม สามสูตรนี้ผมนำมาคิดไม่เหมือนกันเลยนะแต่เลขเก้าทำไมเหมือนกันอย่างเงี้ย <laughs> เก้ามี มีเก้าหลักแสนหมดเลย ผมมองดูสถิติแล้วถ้าเก้ามาหลักแสนเลขศูนย์ชอบมา จริงนะ เอาแอดจะมีเซนส์คิดถูกหรือเปล่านะ เออ เก้า เอออันนี้ก็เก้านะสถิติหวยอ่ะงวดปีที่แล้วออกเก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามนะ อีรอบนี้มันต้องมีศูนย์มาแล้วเนี่ยอันนี้เก้าสองสองหกศูนย์ห้าหวยวันเสาร์ งวดล่าสุดที่ออกนะเออแล้วผมทำได้ตัวเด่นแปดเก้าศูนย์ ชอบมากเลย ถ้าสามตัวที่ผมให้นี้ไม่พลาดนะ เราก็รอปัง <laughs> รอปังกันเลยเก้ามาเก้าหลักแสน ถ้ามีศูนย์มา ศูนย์เลขเจ็ดเข้ามาแล้วกี่งวดเนี่ย เลขเจ็ด เอ่อเดี๋ยวผมขอดูสถิติหวย สถิติหวยเลขเจ็ด เข้ามาหลักสิบแค่งวดเดียวก็คืองวดที่ผ่านมาเองเนาะ เพราะก่อนอันนั้นคือเลขเจ็ดเลขเอ่อหลักร้อยนะ อืม สถิติเขาชอบเอา ข้างหน้ามาออก อืมนี่นะถ้าสี่เจ็ดศูนย์ก็เป็นไปได้นะ รอบนี้สี่จะออกคล้ายๆเดิมอ่ะสี่เจ็ดศูนย์ที่ผมจับให้อ่ะ เนี่ยเพราะตัวเลขมันต้องมี มันต้องมีตัวเด่นมาตัวหนึ่งอ่ะสี่ห้าสาม ถ้าสี่เจ็ด เลขเจ็ดถ้ามาอีกเป็นไปได้เพราะว่าเข้ามาหลักสิบ ก่อนหน้านั้นเข้ามาหลักร้อยรอบนี้รอบที่ผ่านมาหลักสิบ รอบนี้ก็ยังเด่นที่หลักสิบเหมือนเดิมหลักเจ็ด อ้าวโอเค ก็ สรุปให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ ชุดวัดใจ ชุดเดียวก็จัดให้เรียบร้อย เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกลับตัวด้วยนะครับ ไม่กลับตับแตกนะรอบนี้ผมไม่เอาเลขดับมาให้ดูนะเพราะว่าเลขดับงวดที่แล้วบางคนตัดทิ้งเลยสี่แปดเจ็ด เออแต่แอดยังติดไว้อยู่ ได้ค่าขนมนิดนึงเออ ก็มี เอฟ ซี ถูกกันหลายคนแล้วนะงวดที่ผ่านมาเขาบางคนปังกัน ต้องแสดงความดีใจด้วยนะก็ แต่ว่า แอดได้ค่าขนมนิดหน่อย <laughs> โอเค อ่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไม่ได้เอามาให้ดู ข้างหน้าเป็นหลักแสนด้วยนะลอตเตอรี่ สามตัวท้ายแอดซื้อสี่แปดเจ็ดนะลอตเตอรี่ สี่แปดเจ็ด ไปขึ้นขึ้นรางวัลได้ป่ะเข้าตัวโต๊ดสามตัวโต๊ดอ่ะสี่แปดเจ็ด <laughs> เออ ก็ เกือบเกือบไปแล้วใกล้เคียงแล้วรอบนี้ก็ถ้าใครหาลอตเตอรี่ได้ก็ ฝากไว้สามชุดนี้เผื่อเราจะมีโชคด้วยกันเนาะก็ขอเป็น ตัวเชื่อมก็แล้วกันนะครับผมสูตรลับนำโชคจะได้นำโชคให้เพื่อนๆนะ <laughs> ได้เฮงกันทุกคนเนาะรอบนี้ อ่ะ ดูคลิปจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับสมาชิกทางไลน์คนที่เข้าไปผมก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะเนาะ <laughs> ทางกลุ่มไลน์เนาะ ก็ ขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนช่องขอบคุณทุกคนที่ติดตาม รอบนี้ขอให้ บุญ หนุนนำหนุนส่งให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เฮงๆปังๆรับโชค กันไป จากช่องของผมก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ